มาวันนี้เรามาอาบน้ำน้องโชคกันนะจ๊ะ ว่าน้องชอบไม่ชอบการอาบน้ำจริงๆด้วยเห็นไหม เราเปลี่ยนใหม่ค่ะเราใช้ถุงมือทำความสะอาดน้องแมวน้องหมานะคะ Gentle Spa and Clean Glow วันนี้เราจะทำความสะอาดน้องแมว ชื่อเจ้าโชคเปิดมากลิ่นหอมมากทะลุจอเลยจ้า แล้วมาดูนะคะว่าน้องโชคจะชอบไหมกับถุงมือทำความสะอาดนะคะ ขนและผิวหนัง ใช้เช็ดคราบน้ำตาทำความสะอาดช่องหูและอุ้งเท้า เพื่อความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังเส้นขนบำรุงขนและก็เคลือบเส้นขนนะคะ ให้นุ่มลื่นนะคะหอมไม่พันกันลดอาการผิวหนังแตกผิวลอกเป็นขุยนะคะ ช่วยลดการอักเสบนะคะ ของผิวนี่ไง เช็ดใบหูชอบมากเลย ลดการอาการคันนะคะบรรเทาการโรคผิวหนังฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อยีสต์เชื้อไวรัสสมานแผลนะคะสำหรับน้องแมวที่ไม่ชอบอาบน้ำอ่ะไม่ชอบเสียงไดร์เป่าผมอ่ะแล้วก็ไม่ชอบนะคะ การอาบน้ำแบบใช้น้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ อันนี้ก็เหมาะมากแล้วก็สำหรับแมวที่มีแผลกดทับ แล้วก็แมวที่ไม่สบายนะคะ น้องป่วยนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดทั้งตัวได้ทั้งท้องนะคะ น้องชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดอุ้งมือ อุ้งเท้าได้อย่างละเอียดเลยค่ะ เพราะนิ้วเราจะเข้าไปซอกซอนในอุ้งมืออุ้งเท้าสะอาดมากเลย แล้วก็ใบหูนะคะ ขี้ตาขี้เล็บขนตาแล้วก็ ขนตานะคะ แล้วก็ท้องเนี่ยน้องจะชอบมากๆนะคะ สบายเห็นไหมน้องโชคสบายมาก เนี่ยทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียอย่างที่บอกนะคะ เชื้อยีสต์เชื้อไวรัส รับรองว่าถ้าน้องแมวนะคะทำความสะอาดแล้วสามารถเลียได้เลย ไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีอันตรายนะคะต่อสัตว์นะคะ ไม่มีอันตรายต่อแมวและน้องหมานะคะ นี่เรามาทำความทั่วตัวและสามารถพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อย้ำทำความสะอาดที่ขนของน้องแมวได้อย่างสะอาดจริงๆ และหอมมากนะ ถ้าหอมเนี่ยทะลุจอเลยค่ะถ้าอยากให้เพื่อนๆได้ดมกลิ่นความหอมของ Apple ค่ะ Gentle Spa and Clean Glow นะคะ นี่ขี้ตา เช็ดดีๆ เห็นไหม จริงๆ โชคชอบมากเลย เพราะพวกไม่เคยอาบน้ำด้วยถุงมือมาก่อนในครั้งแรก เอ๊ะ แล้วก็นะคะ แขนถุงมือนะคะ สามารถมาเช็ดเครื่องสำอางบนใบหน้าของสุภาพสตรีได้นะคะ เพราะว่าเป็นส่วนประกอบเหมือนกันกับเครื่องสำอางที่เช็ดเครื่องสำอางของสุภาพสตรีนะคะ อย่าลืมนะคะ Gentle Spa and Clean Glow ถุงมือทำความสะอาดน้องแมวนะคะ ถ้าสนใจทักไลน์มาเลยจ้า ด่วนนะคะ เรามีจัดโปรโมชั่นพิเศษทักมาเลยจ้า